แขกก็จะเอามาใส่ขายนะคะ จะขายกล่องละ 20 บาทค่ะ วันนี้นะคะพี่แขกก็จะมาทำเป็นสาลี่ทิพย์นะคะ หรือว่าสาลี่กรอบนะคะ ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ นี่ค่ะมะพร้าวอบนะคะ ตัวนี้ที่พี่แขกใช้ทำในวันนี้นะคะ พี่แขกว่าใช้อันนี้ก็ดีค่ะ คือไม่ต้องยุ่งยาก เราสามารถซื้อได้ที่ร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปหาซื้อ ไม่ต้องไปเตรียมให้วุ่นวายค่ะ เราซื้อพวกแป้งหรือพวกอุปกรณ์เราก็ซื้อมาเก็บไว้ได้นะคะ ทำขนมได้หลากหลายอย่างเลยค่ะ โลนึงน่าจะอยู่ที่ประมาณ 200 หรือ 220 นะคะ เนื้อเขาก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะมีความหอมของเจ้าตัวมะพร้าวอบนะคะ ทานกับกาแฟ ทานกับกาแฟก็เข้ากันดีนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพี่แขกก็จะพาไปดูวิธีการทำสาลี่กรอบนะคะ หรือว่าสาลี่ทิพย์ วัตถุดิบก็มีไม่กี่อย่างนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูวิธีทำนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ หรือว่าพูดคุยกันใต้คลิปได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แขกนะคะ
วัตถุดิบก็มีดังนี้ค่ะ ไข่ไก่ 5 ฟอง มะพร้าวอบแห้ง 200 กรัม หรือจะใช้เป็นมะพร้าวขูดก็ได้นะคะ แป้งอเนกประสงค์ 130 กรัม น้ำตาลทราย 200 กรัม กลิ่นกะทิหรือว่ากลิ่นนมแมวนะคะ 1 ช้อนชา ผงฟูครึ่งช้อนชา เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ
เริ่มลงมือกันเลย แล้วก็เอาไข่ใส่หม้อตีค่ะ อันนี้ก็จะตีด้วยความเร็วปานกลางก่อนนะคะ พอเขาเริ่มขึ้นเป็นฟองมาสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะทยอยใส่น้ำตาลทรายค่ะ ตอนนี้เราก็จะใช้เป็นความเร็วสูงสุดนะคะ ทยอยเติมน้ำตาลลงไปจนหมดค่ะ
เมื่อเราเทน้ำตาลหมดแล้วเราก็จะเกลี่ยขอบหม้อนะคะ เพราะบางทีเนี่ยจะมีน้ำตาลเขาจะเกาะขอบหม้อหรือว่าก้นหม้อนะคะ เราก็ต้องเกลี่ยช่วยเขาสักนิดนึง แล้วเราก็จะใส่เกลือลงไป แล้วเราก็ตามด้วยกลิ่นนะคะ เป็นกลิ่นนมแมวหรือว่ากลิ่นกะทิใบเตยก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ตีด้วยความเร็วสูงสุดเหมือนเดิมนะคะ แล้วระหว่างนี้เราก็จะมาเตรียมร่อนแป้งกันนะคะ ก็จะใส่ผงฟูกับแป้งค่ะ ร่อนรวมกันเลย แต่ระหว่างนี้เพื่อนๆก็ต้องไปจุดเตานะคะ วอร์มไว้ก่อน ค่ะ ก็หันมาดูที่เครื่องตีนะคะ เขาก็ขึ้นขาวฟูแบบนี้ค่ะ แล้วพี่แขกก็จะใส่มะพร้าวอบแห้งลงไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเป็นมะพร้าวขูด มะพร้าวสดนะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ เมื่อใส่มะพร้าวลงไปแล้วเราก็จะหรี่เป็นความเร็วต่ำสุดนะคะ เพื่อที่ให้เขาเข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเตรียมใส่แป้งกันเลยค่ะ ช่วงนี้เราก็ใช้ความเร็วต่ำเหมือนเดิมนะคะ เติมแป้งลงไปค่ะ ระหว่างนี้เราสามารถเติมถี่ได้นะคะ ไม่ต้องห่างมาก เนี่ยค่ะ พอเติมแป้งหมดเราก็จะมาเกลี่ยหม้อค่ะ เพื่อให้แป้งเขาเข้ากันนะคะ เราเกลี่ยเสร็จเดี๋ยวเราก็จะตีต่ออีกแป๊บเดียวนะคะ จะไม่ต้องตีนานค่ะ นี่ค่ะ แป้งเราก็ใช้ได้เรียบร้อยแล้ว พี่แขกก็จะใช้ไม้พายคนข้างนอกอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความเข้ากันดียิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ แล้วพี่แขกก็จะมาเทใส่ถาดค่ะ วันนี้ใช้ถาด 11 คูณ 11 นิ้วนะคะ ขอบสูงประมาณ 1 นิ้วครึ่ง ถ้าเพื่อนๆมีขนาดใกล้เคียงก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ เมื่อเราปาดหน้าเขาเรียบร้อยแล้วก็จะโรยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ ถ้าชอบหวานก็โรยเยอะได้ เสร็จแล้วก็เอาใส่เตาอบค่ะ ใช้ไฟ 180 องศา เราก็จะใช้เวลาอบอยู่ที่ประมาณ 20-25 นาทีนะคะ ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ สีเหลืองน่ารับประทานมากเลย เราก็จะทิ้งให้เขาเย็นก่อนนะคะ แล้วก็มาตัดแบ่งค่ะ จะแพ็คใส่ถุงแพ็คใส่กล่องก็ตามแต่เราถนัดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่แขกก็จะตัดให้เพื่อนๆดูเนื้อกันนะคะ กลิ่นเขานี่จะหอมมะพร้าวมากเลยค่ะ เพราะมะพร้าวอบเนี่ยเขาจะมีความหอมนะคะ แล้วก็ความมันอยู่ในตัวนะคะ ที่พี่แขกเลือกมะพร้าวอบมาทำนะคะ เพราะว่าเขาสามารถเก็บได้นานนะคะ ถ้าเราทำขายหรือว่าทำส่งเนี่ย ก็เขาสามารถเก็บได้หลายวัน ถ้าเป็นมะพร้าวสดที่เราเอามาใส่นะคะ ความชื้นเขาเยอะ เราก็จะเก็บได้น้อยค่ะ นี่ค่ะเนื้อเขานะคะ หอมมากๆ เขาจะออกกรอบๆ หน้าข้างบนเขาจะกรอบๆหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนเห็นแล้วก็อยากทำแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆทำแล้ว อย่าลืมส่งการบ้านให้พี่แขกดูได้ที่แฟนเพจ Facebook นะคะ ครัวปั้นแป้งปังบายแขกนะคะ
ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วิธีการทำสาลี่ทิพย์หรือว่าเจ้าสาลี่กรอบเนี่ย เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ก็ทำไว้ทานกับกาแฟหรือว่าไว้แจกญาติพี่น้องแจกเพื่อนนะคะ หรือเอาไปทำบุญหรือว่าทำเป็นรายได้เสริมได้เลยนะคะ ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้พี่แขกนะคะ อยากให้พี่แขกทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้นะคะ วันนี้พี่แขกก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการทำขนมค่ะ แล้วก็ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ